เอาแล้วครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์นะจ๊ะ ซึ่งเปิดคลิปมาก็เจอไดโนเสาร์ตัวใหม่ซะแล้ว ขอไปดูสิ โอ้โห ตาแดงก่ำซะด้วย ถ้ากูตบมันตบกูแตกแน่ อุ๊ย ตัวเขียวๆไม่ใช่ ตัวเขียวๆไม่ใช่ <laughs> ตัวเขียวๆนั้นตัวเดิม น่ามันมาแล้ว มันมาแล้วตัวเขียวๆตัวเดิมอะ ตัวเขียวๆตัวเดิมมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว โอเคทุกคนผมก็ต่อเติมบ้านไป แบบนี้นะ เอาหินมา ก็ ที่เหลือก็เก็บไว้ละกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมือง เดี๋ยวลุงมึงขายอะไรเนี่ย ฮ่า ขายของกำกำลุง สภาพ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมของไป ลงเหมืองกันดีกว่า ซึ่ง ก็เก็บของกันนะจ๊ะ ซึ่งเหล็กเราก็ยังมีเท่าเดิม เดี๋ยวเราเตรียมทอสไปนะจ๊ะ เอาดินไปด้วยเลย อย่าแม่ง ตกแต่งโง่ๆเหมือน EP ที่แล้วอะ ที่เราไป ลงเหมืองแล้วแบบลื่นตกหัวแตกตายอะ <laughs> โอเค แค่นี้น่าจะพอนะทอส แป๊บนึงนะ ขอคราฟก่อน ปึ๊บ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 โอเค ก็เอาถ่านไปด้วยเลย จะได้แบบ ง่ายๆ easy easy game เดี๋ยวขอเตรียมอาหารไปด้วย แต่แม่งกระตุก แล้ว skin ผมไม่โหลดซะด้วยดู สภาพ skin ไม่โหลด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ อาหารอยู่ไหน อาหารกูหมดอีก ชัวร์ เหลือแค่นี้หรอ ต้องไปล่าอาหารเพิ่มป่ะนี่ โอ้ยไม่ต้อง ไม่ต้อง มีตรงสเต็กอยู่มั้ง มีสเต็กเนื้อวัวด้วย แล้วมือกูโดนไปโดน สภาพ โอเค แป๊บนึงนะ ขอ สวาปามก่อน สวาปาม โอเคทุกคน ไป โอเค พร้อมแล้ว น่าจะพร้อมได้แหละ มีทั้งชุดเกราะ มีทั้งโล่ พร้อม ลุย Let's go on แล้วก็จะไป เหมือนเดิมที่เราเจอนะจ๊ะ ที่เราหัวเลื่อนแตกโง่ๆ ซึ่ง เราจะเจอแร่เพิ่มอีกหรือไม่ก็มาลุ้นดูกันเนาะ และไดโนเสาร์มันชักกระตุกอีกแล้ว เจอแต่ไดโนเสาร์ชักกระตุกว่ะ เจอพวกที่บินนี่บ่อยเนาะ เหมืองนี้ป่ะที่เราเจอเออเหมืองนี้แหละโอ้ย เหมืองนี้แหละที่เราตกแล้วลื่นหัวแตกขี้แตกขี้แตนอะ นี่ไงนี่ไง รอยเราต่ออยู่ โอเคหวังว่ากูจะไม่ตกนะสุดหล่อ โอเค ตอนนั้นเห็น skeleton ไม่รู้ว่ามันอยู่เปล่า หรือว่ามันหายตัวไปแล้วก็ไม่รู้นะจ๊ะเออ โอเค เรามาถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเราขอ วิ่งปัก ทอสก่อน นั่นไงมันยืนเป็นบอยแบนด์เลยใครว่ามันไม่อยู่ เชื่อโอ๊ยโดนโตบ เอายิง โดนตัวเองแตกบอ มึงยิงโดนตัวเองแตกบอ เราเจอทองแดงเราจะไม่ขุดนะ ผมไม่รู้เลยว่าทองแดงมันเอาไปทำ อะไรได้อะ เจอฐานอันเดิม เข้าไปฝั่งนี้หน่อย อู้ เจอลาวาด้วย ผมน่าจะนี่เนาะ เอาน้ำมาทำแบบตักลาวาเงี้ย เจอแมงมุม เจอแมงมุมแมงมุม เอาใยมันไปทำนี่ดีกว่าทุกคน อะไรนะทำธนูเออ เอาใยมันไปทำธนูแล้วก็เบ็ดอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอเหล็กแล้วจ้าทุกคน มาดูกันว่าได้กี่ก้อน อย่าบอกนะกูได้2ก้อน ของแท้ ของแท้แท้ว่า ของจริงของแท้ มันน่ากลัวแท้ว่า น่ากลัวแท้ว่า ตกไปกูว่ากูแตก ใช่ไหมทุกคน เราอย่าเพิ่งไปดีกว่า เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเรามา ดูฝั่งนี้ดีกว่า เรามาลงฝั่งนี้ เรามาลงฝั่งนี้กัน ชึบชึบ ชึบชึบมันเชื่อมทางกันป่ะนี่ เออ มันเชื่อมทางเดียวกันเปล่า เพราะว่าเชื่อมนะ โอ้ยทุกคนแม่งมืดว่ะทุกคน เจอแล้ว พอบทจะเจอมันก็เจอพอบทจะไม่เจอมันก็ไม่เจอ เนี่ย พอบทจะเจอมันก็เจอ พอไม่เจอมันก็ไม่เจอ สภาพ อะไรของมัน อะไรของมันเนี่ยทุกคน เจออีกแล้ว ถือว่าดี แต่ถ้าลงไปผมว่าผมแตกชัวร์ ก็ขึ้นแน่ ชึบ ชึบ ต่อขึ้นไป ไม่ใช่ดิ ทำเป็นทางบันไดขึ้นไปนะจ๊ะ ชึบ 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 โอเค ขึ้นมาแล้ว จะมืดแล้วเหรอ เพราะว่าผมไปเหมืองใหม่ดีกว่าทุกคน เหมืองนี้ผมว่า ใหญ่เกินไป เดี๋ยวไปสำรวจนอกรอบดีกว่ามั้งเนี่ย เปลี่ยนเหมืองดีปะ <laughs> รู้สึกว่าท้ออ่ะ พอเห็นเหมืองแล้วท้อแท้ อุ๊ย แต่ถ้าเราไปเราอาจจะไม่ท้อแท้ เอาไงดี เหล็กข้างล่างทุกคนเห็นปะ มันคือเหล็ก This is a เหล็ก เราได้มา9ก้อนละ เราต้องต่ออย่างระมัดระวัง ถ้ากูโดนสอยถือว่าแตกอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง เสียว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 ตก เสียวตกแตก แล้วเหมืองมันใหญ่ด้วยไง มาสูตรแคปเหมือนเดิมทุกคน ทำปก อีกแล้วเหรอพี่ ใช่ครับ ให้มันเห็นนี่ว่ะทุกคน ถ้าเราแคปในคลิปมันแปลกๆว่ะ โอ้เจอสลามด้วย อันหนึ่งสองแชร์ โอเค ทำแบบเดิมก็ได้ปะ เสียวว่ะทุกคน เรายิ่งไม่มีน้ำอยู่ กลับไปครับถังน้ำที่รออะไรหนุ่ม ไป มืดแล้วเนี่ย ไปไปไปเลสโก้ ไปรีบไปให้ไวรีบไปให้ไว ทางขึ้นมันอยู่ไหน ฮึบ ชึบ ไปไปไปให้ไว เร็วๆ บัดนาว บัดนาว เสียวตกแท้ โอเครีบต่อขึ้นไป ข้างบนอาจจะเป็น ฝูงซอมบี้รอเขมือบแดกเราอยู่ โอ้ ติด เด็กเหี้ย โอ้ยเนาะ มันติดอะไร โอ้ เนี่ย ขอขึ้นก่อนทุกคน เออ มันตบกูแล้วเนี่ย ไอเชียเอนเดอร์แมนอีกสภาพ โอ้ อะไรต่อมีอะไร แล้วบ้านกูอยู่ฝั่งไหน มีใครจำได้ไหมว่าบ้านเราอยู่ฝั่งใด บ้านเราไม่ได้อยู่ฝั่งทุ่งดอกลาเวนเดอร์แบบนี้นุ่ม ไป โอ้ ไอ้เหี้ยมันยืนเป็นบอยแบนด์เลย โอ้ โอ้ บ้านอยู่ไส This is a home homing homing home ไม่จะไม่แตก This is a homing โอ้ เจอแม่มดด้วยสภาพ โอ้ โอ้ what the fuck what the fuck แล้วบ้านกูอยู่ฝั่งไหนอะ เฮียมันรอเขมือบกูเลย จะเล่นใช่ไหม มึงจะเล่นใช่ไหม กูขอ กิน ก่อนเพิ่มเลือด จากจะลงเหมือง กูไม่ได้ลงเหมืองแล้ว เออ มึงอยู่ไหนมาดิ โอ้ กูบอกแม่มดหนุ่ม ไม่ได้บอกมึง เออ เออ ถ้าผมแตก เราไว้เจอกันทุกคน กูกระตุกด้วย เด็กขี้อ่ะ โอ้ย เออ อ้าว เออ จะรอดไหมเนี่ย ขอแค่เจอบ้าน กูก็รอด บ้าน ตาย โอเคทุกคน คลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ ทำไมอะมึงแตกแล้วมึงจะจบอีกเหรอ โอ้ มึงก็ดูดิกูไม่เห็นบ้านสภาพแล้วไม่รู้แม่งอยู่ตอนไหนด้วย ไอเด็กขี้อะ แล้วเหล็กกูก็หาย ของกูหายหมด ไปของแล้ว ไว้เจอกันใหม่ See you again ครับผม ไปของแล้ว